โอเคครับ เรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานตัวแปรที่มากขึ้นนะครับในภาษา Dart นะครับ โอเค เราทราบกันแล้วว่า Data Type มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็การจะนำ Data Type ต่างๆ ไปใส่ไว้ในตัวแปรเนี่ยทำได้ยังไง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการใช้งานตัวแปรในภาษา Dart เนี่ย มันเป็นประเภทที่เรียกว่า statically variable นะครับหมายถึงยังไงนะครับ หมายถึงอ่ะแสดงให้ดูเลยนะครับ สมมุติว่าผมสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งเป็น text อ่ะแล้วนะครับ เวลาที่ผม <coughs> ครับผมใส่ค่าเข้าไปเนี่ยเป็น string ถูกไหมครับอ่าใส่ค่าเข้าไปเป็น string แบบนี้ ผมสามารถอัปเดตนะครับ โดยการใช้พิมพ์ตัวแปรของเรานะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนค่าเข้าไปใหม่ได้ A B C อ่าอย่างเงี้ย เมื่อผมทำการ print ออกมานะครับ print text ออกมา สิ่งที่ได้มันก็จะไม่ใช่ hello world แต่จะกลายเป็น A B C แทน เพราะว่าเราทำการอัปเดตนะครับ อัปเดตข้อความเข้าไปใหม่อ่าพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ตอนแรกเป็น hello world แล้วก็ทำการเปลี่ยนค่ามันใหม่เป็น A B C โอเค สิ่งที่ผมเกริ่นไปเรื่องของ statically เนี่ย มันหมายถึงว่า ตอนนี้ค่าเริ่มต้นที่เราใส่เข้าไปใน text เนี่ย data type ของมันเรียกว่าอะไรนะครับ string ตอนนี้ text ของเราก็จะจำทันทีว่านี่คือตัวแปรที่สามารถใช้งานได้เฉพาะ string เท่านั้น ดังนั้น ถ้าเกิดผมทำการอัปเดตค่าเป็นอย่างอื่นเนี่ย แล้วผมใส่ตัวเลขเข้าไปเนี่ย เก้าสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นครับ error ทันทีอ่าเนื่องจากว่า text นะครับ ตัวแปร text จำไว้จำมันจำด้วยตัวมันเองว่านี่คือ string ดังนั้นเราไม่สามารถใช้นะครับ data type ประเภทอื่นเข้ามาใช้กับตัวแปรที่เป็นประเภท string ไม่สามารถทำได้นะครับ วิธีที่เราจะทำได้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนจาก keyword คำว่า var เนี่ยเป็น dynamic นะครับ โอเค ทดสอบกันดู อ่ะ keyword dynamic เป็นตัวบ่งบอกว่าตัวแปรตัวนี้จะทำให้เป็น dynamically นะ คือสามารถรับ data type ที่แตกต่างกันได้นะครับ ส่วน keyword var เนี่ยไม่สามารถนะครับรับ data type ที่แตกต่างกันได้นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อ นั่นคือทำไมผมถึงบอกว่าแต่ละ แต่ละตัวแปรเนี่ยเราควรจะจำกัดมันไปเลยว่าตัวแปรนี้เราจะให้มันเป็น string เท่านั้นนะครับ นี่คือ string นะครับ text ตัวนี้ผมจะลบออกแล้วไม่ดีกว่า ไม่ลบไม่ลบฮะ เปลี่ยนชื่อเป็น text หนึ่ง อันนี้เป็น text สองนะฮะ text สอง ของเรานะครับ มีค่าคือ abc นะครับ ทำการ print ออกมา เราทำการ print abc ได้นะครับ เนื่องจากว่านี่คือ string และเราระบุไปว่า data type อันนี้ก็คือ string เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราจะทำการอัปเดตค่าให้ text สองเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนนะครับ def นะครับทำการอัปเดตได้เนื่องจากว่ามันเป็น string เหมือนกันนะครับ และแน่นอนเราไม่สามารถอัปเดตมันเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่าตัวแปรนี้ถูกล็อกไว้แล้วว่าเป็นอะไรครับ string error ทันทีฮะ อันนี้ไม่ต้องสืบนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การใช้งานตัวแปรนะครับประเภทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น integer double หรือว่า bool นะฮะ ก็มีลักษณะเหมือนกัน การที่เราจะใช้งานตัวแปรนะครับแบบ static ใน Dart เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรใหม่เลย เนื่องจากว่าโดยค่าดั้งเดิมของมันอยู่แล้วเนี่ย มันเป็น static นะครับ โอเค ดังนั้นวิธีที่เราจะใช้ เราจะเปลี่ยนจาก static ให้เป็น dynamic ก็คือเปลี่ยนนะครับ ใช้ keyword คำว่า dynamic แค่นั้นเอง โอเค ที่ต้องอธิบายเรื่องนี้เนื่องจากว่า ภาษาคอมนะครับ programming language ภาษาอื่นเนี่ยมันเป็นประเภทที่เรียกว่า dynamically นะครับ คุณสามารถไม่ต้องระบุ data type แบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนอัปเดตเป็นค่าเป็น data type เป็นประเภทอื่นได้หมดเลยนะครับ เช่น ตอนแรกเป็น abc เราอยากอัปเดตเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยทำได้สบายมาก เพราะว่ามันเป็น dynamically นะครับ ส่วนใน Dart เป็น statically อ่า โอเค ก็น่าจะจำกันได้แล้วนะครับ โอเค นั่นก็คือนะครับทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ จำให้ดีนะครับว่า ปกติแล้วนะครับใน Dart มีค่าเป็น static ดังนั้น เวลาที่เราใช้ keyword var เนี่ย อันนี้คือ static แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนให้ใช้เป็น dynamic แล้วก็เปลี่ยน keyword เป็น dynamic นะครับ อันนี้ทบทวนให้ฟังนะครับ ส่วนการใช้งาน data type นะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัวแปรแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำอย่างนี้มากกว่านั่นเองนะฮะ เป็นการล็อกไปเลยว่าตัวแปรแบบนี้ใช้ได้เฉพาะ string integer bool หรือว่า double นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ